วัย 40 บวก 50 บวกที่ชอบปวดกระดูกปวดเข่าจนไปถึงปัญหากระดูกพรุนต้องรู้จักกับวิตามิน K2 D3 วิตามิน 2 ตัวนี้นะคะ ช่วยเรื่องกระดูกเหมือนกันแต่แตกต่างกัน แต่พอมาอยู่รวมกันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ เพราะวิตามิน D3 มีหน้าที่ดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย ส่วนวิตามิน K ในรูปมีนาควิโนน7หรือ MK7 มีหน้าที่นำแคลเซียมไปสะสมที่กระดูกและฟัน เพิ่มมวลกระดูกไม่ให้ตกตะกอนอยู่ที่หลอดเลือด นอกจากนี้นะคะยังมีงานวิจัยที่พบว่าการกินวิตามิน K2 ร่วมกับ D3 เนี่ยช่วยเพิ่มความหนาแน่นของมวลกระดูกได้มากกว่าการกินแคลเซียมเพียงอย่างเดียวค่ะ อย่างของเมดเน็กนะคะเขาก็ใส่ปริมาณวิตามิน K2 D3 มาในปริมาณที่เหมาะสม วิธีกินเนี่ยก็ง่ายมากๆนะคะ แค่วันละ 1 เม็ดหลังอาหารเช้าหรือว่าเย็นก็ได้
แต่มีข้อควรระวังนิดนึงสำหรับผู้ป่วยที่ทานยาต้านการแข็งตัวของเลือดไม่ควรทานค่ะ
สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาชั้นนำทั่วไปเลยนะคะ หรือจะกดผ่าน TikTok Shop ตรงนี้เลยก็ได้ หรือใครสงสัยอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเมย์มาตอบให้ค่ะ